ฝนตกพี่น้องจ๋า สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง พบกันเส้นเก่าเส้นเคยนะพี่น้องเนาะ โดยคำทักทายสบายดี ทุยาไหมลูก หมูเอ้ย หมูเอ้ย หมู หืม คือหือเลยลูก ทุยาดู ทุยาปลาลุงไงไหม เออสิบ่อยเพิ่นกินนมเด้อ บ่อยไปขี่สไลเดอร์ได้ ผมแม่บ่อยไปขี่สไลเดอร์ได้ลูกทุยาไหม ขึ้นเองมันมีตีนค้ำอยู่พี่น้อง ขึ้นเบื้องนี้บ่ได้เลยเฮ็ดได้บัดนี้ <laughs> ขึ้นได้ลูกขึ้นได้อีเลยขึ้นได้ ขึ้นทางนั้นบัดนี้ ขึ้น ดึก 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 เออนั่งจึกจัก ทุยาบัดนี้ เฮ้อ
จะเป็นวง
ห่วย ไปพี่น้องไปชมบรรยากาศกัน
จะไปอยู่วงกันไหน
ร้อย เกือบนะคือภาษาอันนี้มันเดืองดังๆขามันบ่เที่ยง ไปเด้อไปเด้อตกเด้อสมสิไปไส เจ้านายก็จะไปขี่น้ำเมื่ออีกแล้วบัดนี้ ฝนตกประมาณขอนสีแจ้งนี่แหละพี่น้อง ลงบ่ตลดนะแม่ไปได้นี่ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ แม่พาปลาลุงเลาะบรรยากาศเด้อ ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ ไปบ่ ไปนะแม่บ่ ลง เออเก่ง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 ใส่เกือบโอ้ย บัดสิล่มพามาล่มบนลงโลดบัดขึ้นรถพาบ่ล่มอยากไปนะเออสมได้ป่ะนี่เออไปไปไปกับแม่ไป สมเอ้ย สม เจ้าหน่อยเอ้ยมาเอ้ยมาเจ้าหน่อยเอ้ยมาไป สมมานั่งขี่น้ำได้สม ไปขึ้นน่ะไปนั่งขึ้นน่ะสมไปไว้ไป พี่น้องจ๋า <coughs> ใกล้จะเสร็จสิ้นพี่น้อง เทพื้นก่อกันได้ขึ้นเลยก็ได้พี่น้อง บรรยากาศฝนตก นอนน่ะคือว่าแห้งแห้ง ตอนนอนน่ะคือว่าแห้งแห้ง เฮ็ดหยังเฮ้ย เจ้าข่อยเฮ้ยนี่ฮะมันนี่ข่าวให้อีแม่เฮ้ย นี่หามพาราตัวนี้เราจะปลูกผักหอมใส่นี่ ฮะ มันยังบ่ได้ ป้าเครือหมากอันนี้เท่าแม่พี่น้อง มันบ่มีข้างไปให้มันต่อเห็ดต่อเห็ดไปเรื่อยๆเห็ดไปเรื่อยๆพอได้อยู่ห่มน้ำมันนี่แหละพี่น้องนี่เด้บ่อนอยู่บ่อนเศร้าแต่ละมื้อนะ <laughs> พากันมาอยู่ในเตียงตัวนี้พี่น้อง เปตัวนั้นก็นั่งหมูนอนเมื่อคืนฝนตกก็เลยพากันกู้สาดกู้หยังเขาไว้ ผัวข่อยเฮ็ดหยังพี่น้อง จะเฮ็ดหยังเฮ้ย
กันบ่อนไก่เข้าสวน
กันบ่อนไก่เข้าสวน
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ถามความรู้สึกตาจ่อยก่อนพี่น้อง สัมภาษณ์ความรู้สึกตาจ่อยครั้งแรกอะ ได้ลงมาอยู่นำเมียคิดแนวใด
ได้ลงมาอยู่นำลูกนำเมียแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจส่ำใด
ดีใจสุดขีด ดีใจพี่น้อง
ถ้าได้ขึ้นเฮือนอีกแฮ่งก็ดีใจบ่
คะแนนได้ขึ้นเฮือนแฮงสิดีใจแล้ว คะแนนได้ขึ้นเฮือน นี่กับข้าวอยากลงมาอยู่นำลูกนำเมีย บ่ทันแล้วซ้ำลงมาก่อนพี่น้องเอ้ย
พอแต่ได้หลังคาหีบแล้วบ่
พอแต่หลังคาแล้วก็หีบลงมาเลย ความจะมาอยู่นำลูกนำเมียแฮงพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณ ขอบคุณเอื้อยเฮาหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยใหญ่ใจดีเฮา
อยู่พุ้นกับม่วนอีกแบบหนึ่งกับบ่ม่วนแบบหนึ่งพี่น้อง อยู่ผู้เดียวเนาะ เวลามาแต่เวียกแต่งานก็สร้างห้องอยู่ผู้เดียว
เหงาๆ หงอยๆ แล้วเนาะ
ซื้อแนวอยู่แนวกินมากะ ซื้อน้อยผัด เขาบ่ขายพี่น้อง เขาขาย 5,000 ซื้อหลายกินบ่เบิดผู้เดียว
กินพอแต่อยู่รอดบ่
พอแต่อยู่รอด ก็แนวสิ แนวยากนะบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย แนวกินผัด คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียอยู่ที่แนวแซ่บๆ ผัดโตกินผู้เดียวผัด บ่อันนั้นปานใด บ่ได้กิน
มาพี้กินข้าวกะแซ่บนอนกะหลับอยู่บ่เฮ้ย
มาอยู่นำลูกนำเมียกันแน่ กินข้าวกะแซ่บนอนกะหลับ
โอ้ย สิตุ้ยกับบัดนี้แหละเนาะ
พี่น้อง
<coughs> มันกะมีความอิ่มทั้งกายทั้งใจเนาะ แต่ก็
สถาบันใดก็บ่คือสถาบันครอบครัวพี่น้องเอ้ย สถาบันครอบครัวอยู่พร้อมลูกพร้อมเมียนี่คัก ม่วน
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่น อยู่กินอิ่มนุ่งอุ่นพี่น้องเอ้ย กินอิ่มนุ่งอุ่นอยู่กับครอบครัวนี่
อยู่พุ้นเป็นอะไรเฮ้ย เที่ยวไปเที่ยวมาก็เมื่อยแม่นบ่
เที่ยวไปเที่ยวมากับ 60-70 กิโลพี่น้องเอ้ย
เสาร์อาทิตย์บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่จักเสาร์อาทิตย์ นอกจากอัน
คันอยู่เจ้าสิอยู่นั่นได้เฮ้ย บ่มีเวียก
บ่มีเวียกก็อยู่ไปแบบนี้แหละ เฮ็ดไร่
หากจังได๋ก็ดีใจแล้วเนาะ ได้ย้ายลงมา เฮาก็ดีใจคือกันพี่น้องเอ้ย
ได้ลงมาอยู่นำลูกนำเมียพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจเอื้อยผู้อยู่ทาง
อันอังกฤษ
อังกฤษที่ช่วยครอบครัวเฮา
ที่ซัพพอร์ตได้หลังคา
หาดมาแล้ว
เอาดิ อุ้มเอาลูกดู
มาสิ
มาพ่อไว้ เพิ่นว่า กินอันอยู่พุ้นผัดบ่แม่นประหยัดดอกเนาะ แบบว่า
หาด
ซื้อหยังมามันก็กินบ่เบิดเนาะ มันกินบ่แซ่บเพิ่น
โอ้ มันเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว
กะ ผู้ ให้พ่อพาเขาไปเอาใหม่ไป เขาไปเอาใหม่ ไปเบื้องนะปะ ไปเอาเบื้องนะไป ไป
เบิ่งสิไปเอานั่นก่อน
สัมภาษณ์ บ่ซุ่มออกกำลังกายยามมื้อเช้ากองดินน้อยๆนี่ยังบ่เบิดจักเทื่อ ไป จะปล่อยเรื่องง่วนเฮ้ย
ปล่อยเลย
อ๋อให้พ่ออุ้มอยู่บ่นะหึ
โอ้
โอ้โห บ่ได้บ่มานำแม่ได้
สี่สี่
เด้ๆพ่อพาเอาหมากกันนะ ก็ใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องได้หลังคา <laughs> พอแต่ได้หลังคาบ่ย
เอาตัวได้ราคาซ้ายซ้ายซ้าย
พอแต่หลังคาแล้วก็หีบลงมาพี่น้อง ก็มาอยู่กระตูบนำกันหั่นแหละ
โอ้ยมัน
รอ
นั่นนะ
เพื่อได้ขึ้นหนีพี่น้องเอ้ยกับเวียกงานเพิ่นก็ได้อยู่ใกล้แน่
มันบ่แข็ง โอ้ยมันนี่
เขาเจ้าอันหับสมัครอยู่ใกล้เพิ่นก็เลยมาสมัครลองเบิ่งพี่น้องก็ได้ ก็ถือว่าย้ายลงมาย้ายเวียกย้ายงานลงมาแน่พี่น้อง แค่แม่นว่า สั้นสือพอดีคิดยากแน่เนาะเนาะ
บ่แก้จังนี้นะ
ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ดีใจแฮง
บรรยากาศกับฝนตกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำ สัมภาษณ์ความรู้สึกของบ่าวจอยได้ลงมาอยู่นำลูกนำเมียกะ
โอ้ก็นู่นนี่
<coughs> คือฮู้หั่นแหละพี่น้อง คือเพิ่นเว้ามาหั่นแหละ ประสบการณ์อยู่พุ่นเป็นอะไรเฮ้ย
โอ้ย ลำบากหลายพี่น้องเอ้ยถึงจะอยู่เมืองใหญ่นี่ ต้องดิ้นรนซื้อทุกอย่างพี่น้องแน่อยู่ซื่อๆผัดบ่ได้ แม้นอยู่มันสะดวกสบายทางน้ำทางไฟการอยู่การกินหาเงินหาคำ
สังคมเนาะเฮ้ย
สังคมเจ้าหาเงินอยู่พุ่นเจ้าหาเงินน้อยผัดบ่คุ้มพี่น้องเอ้ยทุกอย่างก็คือซื้อหมด
เอาให้เนี่ย
หาเงินแม้นอยู่หาเงินได้หาเงินอยู่พุ่นก็แต่ทุกอย่างต้องซื้อเพราะว่าบ่มีเงิน เฮาอยู่บ่ได้ในเมืองคะแนนอยู่บ้านนอกเฮาใครแน่บ่ได้หาเงินปานใด
บัดนี้ก็ แต่เก่าก็ เงินเดือนผัวก็หารสอง หารสองหารสามไปแล้วเนาะทั้งเมียทั้งลูกมาบัดนี้ก็ใครแน่
ถึงสิอยู่บ้านนอกแบบนี้ก็อย่ามันเฮาบ่ได้หาเงินก็ตามแต่กินส่วนน้อย เฮาก็
ได้หา
ได้ซื้อได้หาส่วนหลายซื้อส่วนน้อยแต่อยู่พุ่นสังคมอยู่พุ่นหาบ่ได้มีแต่ซื้อ 100% 100เลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ซื้อทุกอย่าง
100% อันนี้ก็ส่วนหลายก็ซื้อคือกันหั่นแหละหาก็ส่วนน้อย
หาส่วนน้อยซื้อส่วนหลายอยู่
ก็ยังว่าเราไม่ได้หาเนาะก็ยังว่าซื้อ70หา 30 แม่นบ่
สังคมในเมืองสังคมแข่งขันพี่น้อง สังคมแข่งขันในเมืองเจ้าบ่ดิ้นบ่รนอยู่บ่รอด
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
อยู่บ้านนอกเฮานี่หาซื้อ70หา30ก็ยังโอเคอยู่ได้เนาะแม่นบ่ อันนั้นที่ต้องซื้อ100%พี่น้องเอ้ย
ซื้อร้อยเลยนะ
<coughs> อันอีกอย่างกับการเที่ยวไปเที่ยวมาเฮาก็เป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงในการขับขี่เนาะถึงสิมีสติปานใดก็เป็นห่วงอะไรพี่น้อง
มันไกลมันเมื่อยหลาย
มาอยู่พี่แค่แน่บัดนี้ เงินเดือนน้อยก็อย่ามัน ผัด ได้อยู่ได้กินซื้อหยังก็ได้กินนำกันเนาะ บัดนี้มีแต่เสียค่าน้ำเมือกน้ำมัน
แต่ละเมือง
กับใช้จ่ายลูกบัดนี้ก็
อยู่พุ่นก็ ไกลน้อยๆนึง
ใครแน่น้อยหนึ่งพี่น้อง แต่นี่ปากซองก็หาประมาณ 10 กิโล 10 ปลายกิโลนี่แหละพี่น้อง
เที่ยวมานอนเฮือน
เที่ยวมานอนเฮือนเอา นอนนำลูกนำเมียก็
บ่ได้เซา
ห่างกันแต่ตอนเฮ็ดเวียก บ่ได้ห้องบ่ได้เซาพี่น้อง ก็ยังว่าหาอยู่หากินไปตามบ้านนอกคอกนาเฮาก็ยังไคแน่พี่น้อง คิดฮอดไผละแฮงกว่าหมู่วะ
คิดฮอดอีลอย
คิดฮอดอีลอยน้อยนี่
คิดฮอดอีลอยน้อยนี่ นี่ คิดฮอดอีลอยน้อยนี่ หาให้ได้มันบ่สน หลับตาสั่งอยู่
<laughs>
มันบ่สนนะ มันบ่สนอีลอยนะ
เฮ็ดหน้าตาเฉยๆ อีก อ่ะ อุ้มลูกให้หน่อย บ่ไปได้นะพ่อนะ ป้อน ป้อนพ่อเนี่ย เอาป้อนพ่อ ป้อนพ่อ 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 ป้อนพ่อใส่ปากตัวเอง อยากเมือบ้านย่าก็ยังบ่อันนั้นพี่น้อง การเงินบ่สะดวก อยากเมือยามย่า วางแผนอยากเมือยามย่าอยู่ แต่ก็เดินทางมันไกลพี่น้อง คันขี่รถจักรผัดอีต้นลูกอันนี้ ขี่รถจักรผัดอีต้นลูกทั้งเครื่องทั้งของ แม่กับลูกก็เครื่องเต็มแล้ว เต็มแล้ว ยังอีกเครื่องของลูกเครื่องของพ่อ โอ้ ยุ่งยากหลายพี่น้อง กำลังวางแผนคิดกันอยู่ว่าสิได้เมือหรือบ่นี่นะ คันบ่ได้เมือบัดนี้ดนแล้ว คิดว่าช่วงว่างตาจ้อยอันพักบ่ทันเข้าไปทำงานใหม่เนาะ ก็อยากคิดว่าอยากพากันเมือ แต่ก็คือสิบ่ได้เมือดอกพี่น้อง การเงินมันลดลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันสิบ่มีอันเงินให้ตาจ้อยเที่ยวอันให้ค่าน้ำมันเพื่อได้เงินเดือนตัวใหม่พี่น้อง ตัวเก่าผัดออกแล้วผัดบ่ได้เงินเดือนแล้วได้บัดนี้ เงินผัดยังอันนั้นเด้ ก็เลยการเงินบ่เอื้ออำนวยพี่น้อง ก็รอถ่าให้เพิ่นเฮ็ดเวียกปกติ แล้วก็เก็บเงินอีกก่อนพี่น้อง ถ้าเพิ่นพัก เป็นเทศกาลสงกรานต์อิหยังก่อนจั่งสิได้เมือบัดนี้พี่น้อง คิดว่าเนาะ มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง ก็บ่แม่นบ่อยากเมือเด้อพี่น้อง มันไกลไกล เฮาน่ะอยากเมือ อยากพาลูกเมือ ย่าก็พาอีหลอยมาแด่ พาอีหลอยมาแด่ ย่ากะ หากได้ อีหลอยขี่รถจักรมันไกล จักกิโลเฮ้ย สองเท่าไปสวรรค์เนาะ สองเท่าไปสวรรค์ <coughs> ไปเด้อพี่น้องเด้อ อำลาพาจากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบใจที่ติดตามรับฟังรับชมพี่น้อง เฮาก็เว้าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีหยังมากมายดอก เว้าสู่ฟังในการวางแผนเมือบ้านย่า ย้าน FC คิดว่า โอ้ย คุณหนูบ่เห็นเมือหาปู่หาย่า ฟัง อันนี้คือบอกเหตุผลพี่น้องเอ้ย ก็วางแผนกันสิเมืออยู่ พู้นแหละ บัดยามได้เมือสิถ่ายทอดถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อำลาพาจากพี่น้อง จบคลิปกันเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด